ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้เนาะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประกอบไปด้วยวันที่อะไรขอดูโพยแป๊บหนึ่ง กุมของบาร์บี้จะตะวันตกเนาะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ มกราถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นการอ่านแบบแบ่งสถานะ แต่ทุกๆคนสามารถดูได้โดยรวมได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบ่งอะไรขนาดนั้นเนาะ ดูได้ทั้งจบคลิปเลยก็ได้นะคะ เอ่อ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะ อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาหาบาร์บี้ได้นะคะ ราศีกุมเดือนธันวาใช่ไหมสิ้นปี เอ่อ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้จะมีแบบโทรคุยถามตอบ แบบอัดคลิปแบบนี้ก็มีนะคะ อัดคลิป YouTube นะคะ แล้วก็แบบพิมพ์ถามตอบเนาะ แล้วก็วันนี้บาร์บี้จะมาประชาสัมพันธ์ว่าบาร์บี้มีทั้งหมด ห้า คอร์สนะคะ ราคา Early Bird ก่อนที่บาร์บี้จะสอนจริง บาร์บี้สอนจริงๆเนี่ยต้นปีนะคะ จะมีคอร์สอะไรบ้าง คอร์สแรกจะเป็นไพ่ยิปซี Advanced นะคะ สอนไพ่ยิปซีนะ คอร์สที่สองจะเป็นคอร์ส Romance Angel นะคะ ที่บาร์บี้เปิดเนาะ เป็นไพ่ Oracle ความรัก คอร์สที่สามจะเป็นไพ่พระพิฆเนศเกี่ยวกับความประสบความสำเร็จการงานการเงิน คอร์สที่สี่จะเป็นเกี่ยวกับเบอร์มงคลบัญชีมงคลนะคะ ส่วนคอร์สที่ห้าเป็นคอร์สที่ ฮอตฮิตที่สุดนะคะ เป็นคอร์สจิตวิทยานะคะ คอร์สแรกของบาร์บี้เลย ใช้ประสบการณ์ที่ดูแลคนมาประมาณหลายพันเคส แล้วก็เรียนจิตวิทยามานะคะ สอนให้คุณเนี่ยเหมือนแบบว่าปลดล็อกในการอกหักเสียใจ ความเป็นซึมเศร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับอกหักนู่นนี่นั่น move on ไม่ได้นะคะ คนที่เป็นสภาวะนั้นเนี่ยสามารถลงเรียนได้หรือคุณจะสมัครไว้เพื่อที่ในอนาคตคุณอาจจะอกหักสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่จัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดี คือการที่มาปรึกษาโทรคุยปรึกษากับบาร์บี้เนี่ยมันมันเป็นแค่เบื้องต้นใช่ไหม แต่ว่าการที่คุณลงคอร์สเนี่ยมันเป็นความรู้ติดตัวที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะจัดการความรู้สึกได้ แล้วก็ไว้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไป ถึงแม้วันนี้คุณอาจจะไม่ได้อกหักไม่ได้เสียใจอะไรไม่ได้ move on จากแฟนเก่าไม่ได้ แต่วันหน้ามันอาจจะมีประโยชน์กับคุณ เพราะว่าถ้าวันหน้าคุณมาลงเรียนเนี่ยจะราคา สี่พัน อัพบวกบวก แต่ถ้าคุณมาลงเรียนวันนี้นะคะ ในราคา Early Bird ก่อนที่บาร์บี้จะเปิดสอน คุณจะได้ในราคาไม่ถึงหลักพันจ้า ซึ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม และตอนนี้เพื่อนๆสมัครมากันเยอะมากนะคะ ระวังเต็มนะ บาร์บี้รับจำนวนจำกัดกับราคานี้นะคะ เพราะปกติไม่เคยให้ราคานี้ ราคาถูกกว่าดูดวงด้วยซ้ำอ่ะ เออ แล้วก็ นี่ ที่บาร์บี้นำเสนอนะคะ ทุกคนสีเหลืองทองน่ากินมากเป็นน้ำพริกแคบหมู ใครที่ไม่เคยกินนะคะ ชิ้นใหญ่โบมาก แล้วก็บอกเลยว่าเอาไปโรยข้าวสวยร้อนๆ หรือเอาไปโรยแบบ วันนี้บาร์บี้จะไปโรยไอ้นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ คือแซ่บ กรอบอร่อย เราปรุงมาแบบรสชาติกลมกล่อมมาก กินเล่นได้ ทานข้าวก็อร่อยทุกคน มันดื้อมาก จะบอกว่าเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะนะคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอน ใครสนใจ แอดไลน์มาได้มีของกินเยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะ เริ่มล่ะ เริ่มเลยเหมือนแอนชิลีเลยนะคะ ราศีกุมใช่ไหม ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ กุมคือแบบ คุณมีความแบบลังเลมากเลยอะ ถ้าเป็นคนโสดก็คือแบบ เอ๊ะ จะมีผัวดีไหมเอ๊ะ หรือจะไม่มีดี เอ๊ะ จะมีผัวดีไหมเอ๊ะ หรือจะไม่มีดีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ชัดเจนก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบประมาณว่า จะรักเขาดีไหมเอ๊ะ หรือว่าจะเลิกเขารักเขาดี เอ๊ะ จะรักเขาดีไหมหรือจะเลิกรักเขาดีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนมีแฟนแล้วก็แบบ เหมือนแบบอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสงสัยแฟนเหรอ มันนอกใจเราไหมอะไรแบบเนี้ย คือมีความแบบตัดสินใจไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ รอการตัดสินใจนะคะ เท่าที่บาร์บี้ดูนะ อืม มาเริ่มเลยนะคะ เอาคนที่มีคู่มีแฟนก่อนละกัน มีคู่มีแฟนบาร์บี้มองว่า คุณรู้สึกว่าแฟนของคุณเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าทำไมคุณถึงมองว่าแฟนของคุณเปลี่ยนไป เอ๊หรือว่าอีกมุมหนึ่งบาร์บี้รู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างดูซิตัดสินใจว่าอะไร อู้ กลัวว่าแฟนจะนอกใจเหรอ รักแท้แพ้ใกล้ชิด ดูเหมือนว่าคุณจะสงสัยคนที่เป็นเพื่อนสนิทของแฟนคุณหรือคนที่เป็นเพื่อนของแฟนคุณ High Priestess จริงด้วย คุณกลัวค่ะว่าจริงๆบางคนเนี่ยน่าจะมีแฟนระยะไกล เอ๋คุณกลัวว่า คุณกลัวคนที่เป็นเหมือนกับว่าเพื่อนที่ทำงานของแฟนคุณหรือว่า เป็นคนที่อยู่ในละแวกของแฟนคุณ คุณกลัวว่าคุณจะแบบว่าโดนถูกแย่งความรักไปอะไรแบบเนี้ย กลัวว่าแฟนของคุณจะแบบปันใจให้กับคนอื่นนะคะสิบดาบ คุณกลัวการทรยศหักหลัง คุณรู้สึกว่าการที่คุณอาจจะอยู่ไกลกับแฟนของคุณหรือ การที่คุณจะไว้ใจแฟนของคุณเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะทำตัวดูสนใจหรือว่ามีความหมกมุ่นในเรื่องของการงานผิดปกติกับบ้านช้าใดๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนมีความลับลมคมในอะไรบางอย่างที่คุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ค่อยเข้าถึงเขาในช่วงนี้นะ ช่วงนี้คุณอาจจะว่างงานมากเกินไปหรือเปล่าชาวราศีกุมก็คือมีความแบบจดจ้องแฟนเบาๆ มีความหมกมุ่นอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าคุณรู้สึกเหมือนแบบแฟนคุณมีอะไรแล้วบางคนเนี่ยแฟนอาจจะเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวแฟนแบบจะไปแบบเจอคนใหม่หรือเปล่าในที่ทำงานใหม่ๆ แบบดูกรุบกรุบกว่าเราดูแบบ เออจึ้งกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเราไม่มั่นใจในตัวเองนะ อาการเนี้ยมันเป็นอาการของคนหึง คนห่วง แล้วก็คนรู้สึกที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองว่าเออตัวเองก็มีดีนะอะไรแบบเนี้ย คือแบบว่าเดี๋ยวกลัวว่าคนอื่นอ่ะจะแบบว่าเออแย่งแฟนเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกแบบหวั่นไหวใดๆเนาะอันนี้ ก็เป็นได้ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของเพื่อนที่ทำงานนะ บางคนก็อาจจะทำตัวแบบไม่เกรงอกเกรงใจนะ โทรมาคุยนั่นนี่นู่นนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไว้ใจ แล้วคุณก็ค่อนข้างมีกลิ่นอะไรเงี้ย คุณก็กำลังเฝ้าดูอยู่ ซึ่งคุณไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยนะคะ ตอนนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าระวังอยู่ คุณก็ไม่อยากที่จะทำให้มันไก่มันตื่นหรอก เพราะว่าคือการที่คุณแบบไปเปิด เปิดโปงเลยอะไรเงี้ย ทั้งๆที่คุณไม่ได้มีหลักฐานเพียงพอ คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากทำแบบนั้น ถ้าคุณอยากจะแบบจับ จับก็คือจะตีให้ตายอ่ะ เออ ถ้าจะจับโจรก็คือจะตีให้ตายเลยอะไรเงี้ย คือไม่อยากที่จะแบบ เหมือนจับเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ร้ายไม่เบาอยู่พอสมควรนะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ดูลาดเราไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าอีนี่มันมีกลิ่นอะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วแฟนของคุณทำแบบนั้นจริงๆไหม เพราะเขาดูมีความลับลมคมในกับเราเนาะ แฟนเขา เขารู้สึกว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนที่เจ้าชู้มาก่อนตอนในอดีตนะคะ อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันไม่เห็นนะ บาร์บี้รู้สึกว่าเขายังไม่ได้คิดที่จะ คืออาจจะมีคุยบ้างอะไรบ้างแหละ แต่ว่ายังไม่เห็นว่าเขาคิดที่จะแบบเอาใครมาแทนที่คุณอะไรอย่างเงี้ย คือบี้รู้สึกว่าเขาก็คงจะแบบ เหมือน คือบี้รู้สึกว่าเหมือนคุณอะจ้องจับผิดเขามากเกินไป แล้วเขาเองรู้สึกอึดอัดนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากจะทำ หรือเขาอยากจะเป็นนะ เขาก็เลยมองว่าเหมือนเขารู้สึกเหมือนแบบ การที่ไปคุยกับคนอื่นที่มันเป็นเพื่อนกันหรืออะไรเงี้ย มันทำให้ตัวเขารู้สึกมีความแบบสบายใจมากกว่า เขาก็เลยแบบไปโฟกัสตรงนั้น แต่เขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่รักคุณหรืออะไร แต่ว่า มันทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าแบบเออมัน อย่าแบบอย่าเยอะกับเขามาก อย่าทำให้เขาแบบรำคาญมากอะไรเงี้ย มันมันทำให้ตัวเขาอึดอัดนะคะ เขาก็ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่า คือเขาก็อยากจะให้ตัวคุณอะเชื่อใจเขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้บั่นทอนในความรู้สึกไปอะไรเงี้ยนะคะมีก็ยังไม่ได้เห็นถึงขั้นว่าเขาจะไปอะไรกับใครนะแต่ว่ามีเห็นว่าแบบเขาเขาเคยทำผิดมาก่อนอะเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าการที่คุณไม่เชื่อใจเขาเนี่ยมันก็บั่นทอนกำลังใจเขาไปเหมือนกันนะคะเขาก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันในเรื่องนี้เนาะถ้าเกิดคิดที่จะรักกันหรือไปต่อกันก็ควรที่จะไว้ใจกันเนาะถ้าวันหนึ่งเราควรที่จะไว้ใจคนที่เรารักให้มากที่สุดแต่ถ้าวันหนึ่งเขาทำลายความเชื่อใจหรือความไว้ใจของเราวันนั้นแหละเราถึงจะตัดสินใจที่จะไปจากเขาอันนี้คือไม่ผิดนะคะนะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกับคนที่โสดไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะโสดไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง โสดไม่ชัดเจนคุณกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะว่าจริงๆคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีหรือว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะแบบจะเลิกและกับกับความสัมพันธ์นี้คือมันอยู่ในช่วงระหว่างการรอแบบเหมือนแบบว่ารอการตัดสินใจเนอะหรืออาจจะเป็นรออีกฝ่ายหนึ่งชัดเจนมาเลยในคำตอบว่าสรุปจะเอายังไงกับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นเพื่อนกันหรือว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีคุณไม่อยากที่จะรอนานเกินไปแล้วคุณรู้สึกว่า รอมานานก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไปอะไรเงี้ยก่อนอะไรมันอาจจะสายอะไรเงี้ยคือแบบ นานอะเออ คือการรอมันทรมานสำหรับคุณคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ๊หรือว่าตัดตัดออกไปเลยดีกว่าหรือว่ายังไงนะคะคุณก็รอการตัดสินใจเพราะจริงๆคุณรอเขามานานมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณยัง move on จากเขาไม่ได้เลยคือจะจะให้คุณกลายเป็นคนที่เหมือนแบบว่า คือคุณรอเขามานานอะแล้วถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกไปอะมันเหมือนกับคุณพังความรู้สึกเนี้ยไปคือคุณไม่อยากทำแบบนั้นเพราะว่าตัวคุณเองอะจะรู้สึกผิดและตัวคุณเองจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่พังความรักครั้งนี้ไปคือคุณไม่อยากเป็นแบบนั้นคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วหรืออะไรคือคุณอยากให้คนคนนั้นเป็นคนเป็นเขาที่ตัดสินใจเดินออกไปเองแต่คุณไม่อยากตัดสินใจหรือไม่อยากเป็นคนที่จะเลือกที่จะตัดสินใจออกไปจากความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยคือคุณไม่อยากให้ให้ตัวคุณเองรู้สึกผิดทีหลังหรือว่ารู้สึกแบบไม่โอเคในอนาคตอะไรเงี้ยคุณก็เลยแบบเลือกที่จะรอไปก่อนแล้วก็รอว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเขารู้สึกยังไงแล้วเขาจะเอายังไงต่อเนาะ เขาเองก็ยังคิดไม่ได้คือเขานิ่งอะค่ะเขาเลือกที่จะไม่ ไม่พูดอะไรไม่บอกอะไรนะบางทีก็ดูเหมือนมีความรู้สึกให้กับเราคือเขาเขาพูดออกมาว่าเขายังไม่พร้อมในการมีใครนะคะเขาพูดได้แค่นี้จริงๆนะคือบางครั้งเขาก็ดูเหมือนมีใจแต่แบบบางครั้งเขาก็ดูนิ่งๆนะไม่ได้ตอบอะไรคือเขาก็ไม่ได้ ตอบรับเรานะคะ เขาก็ไม่ได้ตอบรับรักเรา แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเราอะไรเงี้ย คือมันก็ทำให้แบบเหมือนกึ่งครึ่งกลางๆ มันก็ยิ่งทำให้ตัวเรา มันก็ยิ่ง move on ไม่ได้ไปเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ก็ยังเห็นว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ตอบรับหรือไม่ได้ปฏิเสธอะไรในตัวเราอะนะคะ ก็ยังคงแบบนิ่งๆ เงียบๆ ยังคงไม่ได้พูดอะไร และตัวเราเองก็ยังคงไม่ได้รู้สึกว่า เราจะเอายังไงต่อไปอะไรคือได้แต่รอไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเขาก็กักเนาะะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำยังไงต่อไปดีบาร์บี้รู้สึกว่า episode นี้คุณก็ยังคงรอเขาแหละ คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้หรอก คุณอะรอเวลาให้คุณอะเข้มแข็งพอที่จะเดินออกมา แต่คุณยังไม่เข้มแข็งพอนะคะ episode นี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็คงจะแบบเหมือนพยายามตัดใจพยายามทำให้ตัวเองเจ็บแล้วแหละ แล้วก็บางครั้งก็คืออาจจะเงียบอาจจะนิ่ง อาจจะแบบพยายามที่จะ move on ออกมาเอง แต่สุดท้ายนะคะ ไม่กี่วันก็ทักเขาไปอีกเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายก็ move on ไม่ได้ move on เป็นวงกลมนั่นเองนะคะ อ่ะคนที่โสดไม่ใช่โสดสนิทเลยละกันนะคะ โสดสนิทเนี่ยมาบี้รู้สึกว่าคุณยังคง เอ่อมีคนหนึ่งอยู่ในใจเนาะอาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือเป็นคนที่แบบ คุณน่าจะแบบแอบชอบ someone อยู่อะเท่าที่ดูนะคนโสดนะ รู้สึกว่าคุณ แอบชอบคนคนนึงอยู่ แล้วคุณก็ยังคงรอเขาหรืออาจจะรอแฟนเก่ากลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังคงไม่ได้เปิดใจไปไหนกับใคร คือถามก็อย่างที่บาร์บี้บอกตั้งแต่ต้นคลิปแหละว่าใจหนึ่งจริง ๆ คุณก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนของคุณจริง ๆ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากรอคนคนนั้นอยู่ ถ้าหากว่าวันหนึ่งเขากลับเข้ามาแล้วเราไม่อยู่ตรงนั้นล่ะอะไรเงี้ย คือคุณก็รู้สึกว่าแบบเออแล้วจะทำยังไงถ้าวันหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะเดินมากลับมาแล้วแล้วคุณไม่ได้อยู่รอตรงนั้นน่ะ คือมันอาจจะทำให้คุณแบบพลาดโอกาสก็ได้ในการที่จะได้สานความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่าถ้าคุณไปมีคนใหม่อ่ะ แล้วถ้าคนเก่าหรือคนที่คุณรอคอยเนี่ยเขาเขากระโดดกลับเข้ามาเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบ เราพลาดโอกาสอะเออไปอะไรเงี้ย คือคุณก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าเออยังคงรออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังคงไม่ move on ไปไหนเนาะ หรือว่าการที่ move on จากคนคนนี้ยังยากอยู่ ก็ยังไม่ได้มีใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ move on ไปจากคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า แล้วคนคนนั้นอะเขาจะกลับมาไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งบาร์บี้มองว่าคนคนนั้นอาจจะมีแฟนไปแล้วด้วยซ้ำนะ อืม มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ คุณกำลังรอ อาจจะรอให้แฟนเก่าเลิกกับแฟนใหม่ก็ได้นะ เออ รอให้คนที่น่าจะมีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้วอะกลับเข้ามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็บาร์บี้รู้สึกว่ามันก็เป็นการรอที่ ค่อนข้างยากอะค่ะที่มันจะเป็นจริงได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้บอกว่าเออไม่ต้องรอหรอกคุณก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าใจของคุณอะมันอยู่ที่คนคนนั้นนะต่อให้รอเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยคุณยังไม่ได้เจอใครที่อินเท่าแฟนเก่าตัวเองนะคะคุณก็ยังคงต้องแบบต้องรอไปอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณนี้เนาะโอเคนะคะที่รักฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนดูดวงอยากเรียนคอร์สไหนหรือซื้อของก็ add ไลน์มาได้นะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย